สวัสดี วันนี้ มาวัดแถวบ้าน มาตอนช่วงเย็นเพราะว่ากลางวันร้อนมาก มากับ คุณชมนะคะ พามาดูนี่เลย
ไม่สอนน้ำนะ
วัดใหม่ สถูปใหม่ จริงๆก็ไม่ใหม่หรอกเขาทำมาเป็นปีแล้วล่ะ
โอเคโอเค
แล้วก็มีนี่ น่าจะเป็น คุณพี่ขุนช้างเหรอ ไม่รู้ ไม่มีชื่อ สวัสดีคุณพี่ คุณพี่เป็นใครก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะคะ ข้อห้ามในการขึ้น สถูปของเขา ห้าม นี่ อย่างเงี้ย กรุณาแต่งกายให้สุภาพอาหารไม่ต้องเอามากินมาให้เรียบร้อยด้วยนะ ห้ามส่งเสียงดังตะโกนโหวกเวกโวยวายมันดูไม่มีมารยาท เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกัน
ที่นี้เข้ามานอกวัด ข้างวัด
เส้นนี้ก็ที่หนูถามแม่ ว่าเลี้ยวเข้ามาได้ไหม
ที่ไม่ได้เลี้ยวเข้าก็ผ่าน
บันไดด้านข้างของเขาก็จะนี่เลยนะคะ โอ้ถอดรองเท้า
เขา
โชคดีไม่ร้อน <laughs> ถ้ามากลางวันบอกเลย พอง นี่ เขาก็จะมี โอ้ยแม่ยังร้อนอยู่เลยอะ
เดินสิ
<laughs> ก็จะให้ดูอ่ะ แม่บอกให้รีบเดินแต่อยากให้ดู อันนี้ก็ โอ้ยร้อน นี่นะคะ เขาก็จะมีสถาปัตยกรรม น้องม้าน้อง พระรามพระลักษณ์อ๋อใช่น่าจะเป็นรามเกียรติ์
เขียน
ดูตั้งนานไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเนี่ย ไม่ศึกษาข้อมูลนะเราอ่ะ พามาดูเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เขาอยู่ใกล้บ้านวัดนี้ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ซ้ายฝาเขาก็จะทำเหมือนกันเลยนะ ส่วนอันนู้น สถูปกำลังจะทำใหม่ ไกลๆ นู่น
อ๋อ กำลังตัวพระ
ก็มีการบูรณะซ่อมแซม นิดหน่อย ตามอายุการใช้งานมันก็จะมีรอยร้าว อะไรบ้าง
ไหว้พระก่อนนะ
นี่ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระก่อน เข้าในนี้เลยเหรอ ไหว้พระทางไหนอะคะ ข้างในเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะถ่ายได้นะคะ จะพาเข้าไปไหว้ข้างในนะคะ ก็จะดูบรรยากาศด้านใน โว้วเขาทาด้วยสีทองทั้งหมดนะ ข้างบนพวกนี้ก็จะเป็นลายลงรัก
สวยงามมาก
ปิดทอง นี่ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่นาคีของเรา ว้าว
อ๋อ
ฮะไป อุ๊ย ลืมบอกพื้นสวยมาก พื้นสวยมากโอ้ไหว้พระกันก่อน
เป็นของกลาง
แต่เขาไม่ให้จุดธูป
เออไม่ต้องจุดหรอกมันกลิ่นธูปมันไอ้นี่โอเคไหม
ไหว้ดอกไม้ สีเหลืองทองนี่
เดี๋ยวเราเอาไปหยอดไว้ข้างไหนนะคะ
ต้องอันนี้ด้วยเหรอคะ
อ๋อหยอดตู้ด้วย
อ่า
เอ๊ะเขาหยอดไว้ด้วย
อ๋อ นี่นะ เท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วแต่ศรัทธา ก็จะได้ดอกไม้หนึ่ง
ไม่มี
แล้วก็อันนี้เรียกอะไรนะแม่ ชุด
ไป
ผ้าไตร
โอ้
คนละหนึ่งห่อ
อืม
ส่วนค่าทำบุญตามกำลังศรัทธาก็หยอดที่ตู้ได้เลย ตู้ด้านหน้านะคะ เราก็จะมาไหว้ตรงนี้
นี่นานๆมาไหว้โอ้โหผมจะให้เขาแค่
เดี๋ยวสแกนให้หน่อย
คือว่าไปแก่เลย
ไป ตอนนี้เราไหว้พระกันแล้ว จะบอกว่าแสงข้างนอก ที่เข้ามาจากมุมนี้ สวยมากนะ
เราสแกนด้วย
จะพาเดินดูวนรอบๆภายในบริเวณของ อันนี้
พระสุ
ตัวสถูป
ว่าด้วยแต่
ตัวการไหว้ของเขาเนี่ยคือสามารถไหว้ได้รอบทิศเลยนะ เพราะว่า เขาจะวางพระบรมสารีริกธาตุ ไว้แบบสี่ทิศเลย
พระอาจารย์องค์ที่สร้าง
พระอาจารย์องค์ที่สร้างก็คือยังอยู่
จะถูกเนี่ย ยังอยู่
แค่เป็นรูปเสมือนเฉยๆ
ท่านยังมีชีวิตอยู่
อ๋อทำเป็นขี้ผึ้งเสมือนเฉย
พระอาจารย์ขวัญชัย
ๆอาจารย์ขวัญชัย โอ้อันนี้วิวด้านนอก ว้าว งาม ทีนี้เราจะพาไปดูที่ด้านนอก โดยรอบบริเวณ พื้นก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ ใช่ แสงแดดก็ยังแบบ อันนี้ก็คือ บริเวณด้านนอก นี่นะก็จะเป็นแบบ ลักษณะนี้ ด้านนอกก็สวยงามนะ ถมทองสลับขาว โอ้คลองเหรอ
อยู่ด้านล่าง
ไม่ใช่ ก็ดูวิวด้านนี้แป๊บหนึ่ง ด้านนี้เป็นอุ้ยอันนี้ก็เป็นโบสถ์สีทอง โบสถ์สีทองนี้นะว้า
โบสถ์ คงจะเป็น ไม่ใช่โบสถ์
อ้าว
โบสถ์มีหลังสองหลังไม่ได้
ทางนี้ก็จะมีบ่อน้ำ นี่เป็นวิวของ
บ่อน้ำทะลุมาฝั่งไหนได้
โซน ด้านหลัง ในแต่ละฝั่งกำแพงก็จะมี บทสอน ที่เป็นบาลี อยู่ใน ผนัง
เนี่ยเหรอ
ใช่ แล้วก็ถ่ายก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้วิดีโอนะ <laughs> สวยสวยเลย
โบสถ์น่ะสวย
แต่ว่า
เขาก็ตั้งใจที่ทำให้สวย
ไม่รู้หรอก ไม่รู้เราต้องทำตัวยังไง <laughs> กับบทสวย
ไม่ใช่มายืนถ่ายรูปกับโบสถ์
ก็มีคนแต่งชุดไทยมายืนอ่ะ
เราไม่ได้แต่งชุดไทยนะ
ถ้าใครแบบช
เราจะแต่งชุดไทยมันก็สม
อบวิวประมาณเนี้ย แล้วก็
ควร
แต่งชุดไทยหรือชุดโบราณอะ
เออ ใช่อย่างนั้นนะมันจะสมควรถ่าย
แล้วก็มาเข้ากับวิวตรงนี้นะ
กับ
สวย
สถานที่ของเขา
สวยเลย ใช้ได้ เขาสร้างเพราะอะไรนะ
บรรจุกระดูก อัฐิ สารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
สร้างเพื่อจะทำ สถูปเพื่อบรรจุสารีริกธาตุ เพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาบูชา
มากับไหว้เคารพบูชา
มากราบไหว้ บูชา บูชาหมายถึงยกมือไหว้ด้วยความศรัทธานะ ไม่ใช่บูชากลับบ้านนะ ไม่มีนะ
เออ
เราได้เท
ใช่ใช่
คนิค กับคุณพี่คนพื้นที่ อย่าเดินสีแดง สีแดงร้อน <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> ให้เดินพื้นสีขาว
สีแดงอบอุ่น
สีแดงให้ความรู้สึกร้อน <laughs> สีขาว
เอาอบอุ่นพออย่าร้อน
ให้ความรู้สึกเย็น
ไม่ต้องร้อน
นี่นะ ก็คือโดยรอบก็จะเป็นนี่แหละ อย่างที่เห็นด้านหลัง ก็จะเป็นสถูปที่แบบ ทำเพื่อบูชา กราบไหว้พระสารีริกธาตุ
บรรจุเอาสารีริกธาตุเข้าไว้
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู โบสถ์ อันนั้นโบสถ์ใหม่หรือโบสถ์เก่า อันไหนโบสถ์ใหม่โบสถ์เก่า
ได้เวลาปิดแล้วมั้งน่ะ
อ๋อมีอันนี้ด้วยแม่
นะ เออลืมถามว่า
พระนี่พระนี่ก่อน
ปิดปะ
ไปดูกันต่อกับ ศาลา พระนอน นี่พระนอนนะจ๊ะ
ไปเด็กกับนี่
ด้านข้างจะเป็นสวน มีสวนให้เข้าไปเดิน ทัศนศึกษาต้นไม้ใบหญ้าได้ นี่คือ พระพุทธศากยะ มหามุนีอังคีรสปรินิพพาน นี่ก็คือแบบแก๊ง เจ้าถิ่น บริเวณภายในวัดถ้าเป็นช่วงกลางวัน ก็อาจจะร้อนมากถึงมากที่สุด เราก็เลยเลือกมาตอนช่วงประมาณ4 โมง ที่เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่7:30ถึง6 โมง ก็ถ้าใครอยากเข้ามา ชื่นชมความสวยงามของ สถาปัตยกรรม แล้วก็ เป็นการ บูชาทำนุบำรุงศาสนาก็ ที่วัดนี้ก็เหมาะดี
ชื่อวัดอะไร
วัดนี้คือวัดนามะตูม อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเราจะพาไปดู โบสถ์อีกหนึ่งหลังที่ เรารู้สึกว่าสวย พระอาทิตย์กำลังจะตก หน้าเหมาะกับพระอาทิตย์ตกดินมาก หมายถึงหน้าร่วง <laughs> หน้าโรย
หน้าโรยเหมือนยามแลง
เดี๋ยวพาไปดู อุโบสถโบสถ์อีกหนึ่งหลัง สักครู่ ตอนนี้พามาดู อีก หนึ่งจุดคือ อุโบสถ ทางนี้เลยนะคะ มุมกว้างนี่เลยนะคะ ประดับประดา ด้วยเกล็ดกระจก อย่างสวยงาม
นั่นก็ต้องคอยมารักษาดูแลคอย มาติดกระจกอยู่บ่อยๆเพราะไม่งั้นกระจกมันก็ร่วง
สวยนะเราว่าอุโบสถหลังนี้สวยมาก ข้างหน้าจะมี ท้าวเวสสุวรรณ จะมีซ้ายขวาเฝ้าหน้าประตูอุโบสถ
ที่ อะไร หางหงส์อะ
ไม่ใช่ตรง ที่เป็นช่อข้างบน
ไม่รู้
ข้างบนขอบประตูเห็นนะ ขอบประตูขอบหน้าต่างอะ
สิ่งที่เอามาประดับ
สำหรับวันนี้ เราก็มาทัวร์แค่ นี่แหละ วัดใกล้บ้าน วัดสวยใกล้ฉัน วัดนามะตูม ใครชอบแนววัด แนว สถานปฏิบัติธรรม อะไรพวกนี้ ลองมาแวะเวียนเยี่ยมชมทำบุญที่นี่ได้ วัดนามะตูมอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี แล้วไว้มีโอกาส เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับการ ลันลาไปทั่วแบบนี้ นะจ๊ะ